กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของแม่น้องเพชรเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้มานำกันคือเก่า พร้อมทีมงานเนาะพี่น้องเนาะห้าคนมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยขาดแต่ทางบ่าวคำเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นติดธุระปะปางอิหยังเนาะ ก็มามื้อนี้ก็ได้ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง เรื่องของน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหาจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าห้องน้ำเพิ่นแล้วหรือบ่ว่าซั่นไปพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไป เบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเพิ่นก็คือสิแล้วแหละบ่ได้ใดเดียวไปก็คือเห็นแตะม่อมอยู่พี่น้องเอ้ย พวกหมอตาเนาะ
น้องเพชรเพิ่นลงมา
พวกน้องน้ำเพชรเพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็แล้วเลยบ่
จ้ะ
โอ้ยเฮ็ดไปทางอยู่เด้นี่เนาะกินน้ำทางนี้ โอ้ยเอาสบายดีสบายดี โอ้ยสบายดี เอ้าผู้เสื้อเหลืองนะบ่กินบ่ขนมนี่
กินน้ำ <laughs>
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
โดย
เออเอา
สบายดีเด้อเด้อสบายดีน้องน้ำเพชรเนาะ
อุ้ยเนาะ
อ๋อหมอตา
โอ้ย
ได้ขนมมาฝากวันนี้เนาะโดยสบายดีเนาะ
เอาสบายดีเนาะบ่าวบุญ
พี่น้องเอ้ย
แล้วคักแน่บ่เอ้ยบัดนี้
โดยแล้วแล้ว
ห้องน้ำ
เรียบร้อยเนาะ
โดย
ใส่งาน
ขอนี่ขอนี่
เรียบร้อย
สบาย
ขอนี่ไว้
โดย
บ่าวขอนี่ เอาไว้เอาไว้ขอนี่นะเงินบ่ขอสิเอานี่มามามา
ให้มาตากันนะลูก ไป
<laughs> โอ้ยทั้งอ้ายเพิ่นไปใช้ทำมื้อนี้คือบ่เห็น
บอกเลขจะได้ก็บ่ถูกเนาะ
เออเพิ่นนั้นบวชได้
โอ้ย
บวชบ่
โดยแม่นแล้วบวชนะมันพอตู้เพิ่นเชียร์นะ
อ๋อ อ๋อบวชแล้ว
ในบ้านนี่แหละเพิ่นก็เลยบ่ชิกเลย
บวชซิกเลย
โอ้น้องจกนะ
โดย
อยู่เลยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
มาบวชได้จักมื้อเลย
สี่มื้อนี้แหละ
อ๋อสี่มื้อนี้
โอ้พ่อตู้เพิ่นเสีย
อ๋อ
บ่อันแบบคนในบ้านนะ
อ๋อคนในบ้าน
พอตู้ของหมู่แหละเพิ่นก็
บ่ซิก
แล้ว
เพิ่นเลยบ่ชิกบวชมาแล้วบ่ชิก
อ๋อบวชกับหมู่แหละ บวชซิกเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเอ้าซะเนาะ
ดีแล้ว แม่นพี่น้อง
จังใดก็เอิ้นนีนบ่
โดยโจจก
หรือว่า จัวจก
จัวเนาะของจัวจัวจก
เอิ้นจัว
โจจก
จัวจกเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้บวชแล้วเนาะ
จัวจกเนาะพี่น้อง
เพิ่นอยู่วัดมันนี่ก็ลงมั่นเพิ่นเฮ็ดบุญปฏิบัติธรรมเด้
เอ อ อ๋ออยู่วัดนี่แหละวะ
ผู้ขาก็ลงใส่บาตรอยู่วัดป่าในวัดนี่
อ๋ออยู่วัดพุทธ
โดยเอ้าอยู่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
วัดอยู่ว่าแหละเนาะ
แม่นอยู่บ่ไกลปานใดพี่น้องเนาะ
จังใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้ยินหลายๆคนก็ว่าว่าบวชใหญ่ไวเนาะ
<laughs>
ยาทานมันใช่นั้นเท่านี้เพิ่นก็แบบไว้นะเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นก็
แม่นแม่น น้องอ่า
บอกกับน้องโจ๊กเพิ่นเป็นคนมัก
สิยั่ว
แม่น
เฮ็ดแน่เนาะเพิ่น
โดย
แม่นเพิ่นดุ
ดุเด้
เพิ่นว่าว่าแบบนั้นเพิ่นบ่ให้ซิกก็สิยั่วอยู่อีกนะ
พี่น้องเอ้ย คนขยันเนาะ แม่นแม่นแม่น
ทางคุณแม่
อ้าวกูได้เงินหลายได้ผู้นี้มาบัดนี้ซองใบบาท
ดีแล้วล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย กับอีกอย่างก็เพิ่นบ่อยากซึกเองเพิ่นเนาะ
เอาเงินมาใช้ล่ะ เอาเงิน
โดย
ก็ถือว่า
มาใช้ปัน
แม่นแล้วเพิ่น
ดีแล้วเนาะ
บ่าวแน่
บ่อยากซิกเอง
เพิ่นอยากมาบวชเนาะ
ฮะ
อีกอย่างอยู่วัดมันก็บ่มีอันจัวน้อยหั้นนะ
เจ้าติดหนี้บ่าวเด้อบอกเลข3 เทื่อแล้ว
บ่ได้มีโจน้อยบ่
โดยมันแล้วมีแต่
บ่ถูก
อ๋อ
ยาทาน
มื้อนี้เลขหยังสิออกมื้อนี้
อ๋อ
หึ
เพิ่นก็เลยแบบแพง
มื้อนี้เลขหยังสิออกมื้อนี้
เนาะ
โดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
จับบ่ปล่อยเด้จำบ่บอกนี่
น้องลำเพชร ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
บอกเพิ่นได้ไหม
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นสิไปโรงเรียนอ๋อคือบ่ไปแต่
ใส่บาตรก็เลยบ่ได้ไป
ใส่บาตร
มื้อนั้นแล้วโรงเรียนน่ะ
เอาสบายดีบ่บุญเผยน้องน้ำเพชรเนาะ
โดยสบายดีบ่าวเวียดโดยสบายดีเนาะ
เบิ่งซะเนาะ
ก็เลยบ่ได้ไป
โดย
โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
น้องอยากได้อยู่จัก
โอ้ย
แกะอยู่ก่อนแกะให้น้องไหม
มันของไผถุงมังไงนี่
แล้วเรียบร้อยใช้งานแล้วบ่
อืม
ขนมโซต้า
ลองเบิ่งแล้ว
เออ
โดย
โดย
โอ้ผู้ใดบัดนางกู
เป็นจังได๋แม่น้องน้ำเพชรได้ห้องน้ำใหม่แล้ว
โดยบอกว่าแน่
คักๆว่าซั่น
ฮะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจแฮงอยู่บ่ ฮะ
โดยดีใจ
ตู้ไปโรงเรียนมื้อนี้
มื้ออื่นกูไปมื้อนี้กูใส่บาตรเลยบ่ได้ไป
โดยใส่บาตรอยู่ไสน่ะ
เลย
อยู่วัดป่า
วัดป่า
บ่เดิน ตัวจกบวช
อ๋อน้องจกบวชแล้วบ่
บ่อนเจอจก
โดยแล้ว
โดย
โดยบัดนี้ต้องได้เอิ้นจัวได้บัดนี้เนาะ
โดยมาแล้วเอิ้นตัว
โดยเพิ่
จัวจก
นบวชได้จักมื้อแล้วเอ้ย
สี่มื้อเลย
4มื้อ
สี่มื้อ
โดย
บวชอยู่วัดป่านี่บ่
โดยมาแล้วบวชอยู่วัดป่า
คือว่ามีงานบ่
โดยไปเฮ็ดอันงานปฏิบัติธรรมมื้อนี้แหละมื้อสุดท้ายเด้ตักบาตรแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลิก มื้อเช้านี่ก็ลงใส่บาตรแล้วก็
เนาะ
เบา
ล้างถ้วยให้เพิ่นแล้วก็ขึ้นมา
โด
ก็ได้ลงไปปฏิบัติธรรมนำเพิ่นอยู่บ่
ย
โดยก็ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบลงอัน
ไกลบ่
ย่อผ้าขาวนะ
ใกล้ๆนึง
ภาคป่านี่บ่
ถวาย
โดย
น้องน้ำเพชรก็ไปอยู่บ่
อ๋อ
ไป
ไปนำแม่
ห่มขาวอยู่บ่เจ้ากะ
บ่
โอ้ย
ใส่เสื้อขาว
แม่นบ่ไปปฏิบัติธรรมนี่
หยุดเรียนอยู่เนาะ
ฮะ
แต่เก่าบ่ได้ใส่เสื้อใส่ติดสิ้นบัด
<coughs> โอ
มื้อนี้ก็ใส่เสื้อขาว
้ ใส่เสื้อขาว
โอ้ยเดี๋ยวไปเล่น
แล้วก็กระโปรง
โอ
นะเตะอีหุ่นลิ้นนะเนาะ
้ โดยเนาะ
คือทางเฮียนหยุดบ่น้องน้ำเพชรหรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางวัดแล้วเลยบ่ได้ไป
บ่ได้หยุด
บ่หยุดเนาะ
โดยครับไป
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางวัดเลยบ่ได้ไปมื้อนี้
โดยแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ใส่บาตร
ใส่บาตร
โด
โดย
เป็นใส่น้ำเพิ่นอยู่บ่
มื้ออื่นก็ไปใส่อีกเนาะ มันศีลได้มื้ออื่นนี่เนาะพี่
โดย
อย่าว่าเด้เนาะเห็นขนมในบาตรเพิ่นจกเอานี่โอ้ย
น้องเอ้ย เออ
แล้วจะน้องบ่เป้าแหละ
<laughs> ลองเฝ้าบ่อ้าวหัวอะไรยิ้มเลย
น้องเป้าบ่เห็น
แต่งแล้วนี่ก็เอามากินจนมื้อ
เออ โอ
เด้อเนาะเอาก็
แต่ก็ค่ะ
้
ว่าหยอกว่าหัวเนาะก็อย่าถือสาเด้
กินข้าวกับหยังมื้อนี่นะ
กินข้าว
อเนาะ
กับ หน่อไม้
หนูมา
อามาแต่วัดป่า
อ๋อแกงหน่อไม้บ่คือใด
โดย
โดยนั่นแหละ
โดย
แกงหน่อไม้แบบเพิ่นอันเรือนะ
อ๋อแกงหน่อไม้ อ๋อเพิ่นเรือเนาะ
แต่เพิ่น
โดยเพิ่นเรือแล้วเพิ่น
ให้มา
อ่า
อันแบบเฮาล้างถ้วยล้างหม้อแล้วเพิ่นแต่งให้ว่าสินะแต่งแล้วมากินอยู่เฮือน
โดย เนาะ
ล้างไม่ออกค่ำแล้วเพิ่นสิแต่งเป็นถุงเป็นถุงไว้
อืม โดย
ผู้ใดเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นก็ให้แต่ละคน
แต่
บ่ว่าแต่แม่ออกค่ำแล้วเนาะ
ลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเพิ่นนี่
แม่น้องน้องเพชรก็เป็นแม่ออกค่ำเหมือนกันนะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เด้อ
<laughs> ไปค่ำทุกมื้อทุกมื้อแล้วเนาะ
โดยแล้วค่ำทุกมื้อ
ตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้าได้พี่น้องเอ้ย
มื้อก่อนหั้นก็ลวกดอกกระเจียวกับปิ้งปลาลงจากหา
อ๋อ อ๋อดอกกระเจียวเฮาไปหาเองบ่
3 มื้อเนาะ
โดยหาเอง
โอ้เพิ่นมีบ้านเพิ่นยังว่ามีหาดอกกระจอกกระเจียวได้บ้านเฮายังแห้งแล้งอยู่ยังบ่มีเลยเนาะ
โดยแม่นบ่บุญเผย
ว่านี่ก็พากัน หากระบอกจิต
จังได
ซื้ออยู่พุพี่น้องเอ้ย
ทางตลาดนาประจานเพิ่นบ่
แม่น
โอ้ข่อยจื้ออยู่เนาะตลาดเนาะโดย
อยู่บ้านทางบ่มีเด้ โดยไปซะพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านก็ไปหาบ่ไกลนี่บ่อนป่าดง
สิไปเบิ่ง หาห้องน้ำเจ้าก่อนเด้อ
โดย
โดย
อันนี้ก็สิเลาะเบิ่งเลาะชมกันแหล้วบ่าวบุญเผย
จังใดมาแต่เพิ่นเฮ็ดพู้นเนาะ บัดแล้วแล้วหากับ หามาเบิ่งก่อนบัดนี้ป๊อดโธ่ งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โต จังได๋บ่ตา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยบ่ ว่าสิเข้าร่องเพิ่นล็อกกระแจไว้แล้วเนาะนี่
จ่าย บ่เสียไปก็เรียบร้อย
เออเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อย
นี่ก็ถ้าว่าหากมีโอกาสมีเวลาก็
งามอองตอง
เฮ็ดให้เที่ยง
คัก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 
บ่ลุกจุกจิกนะ
ห้องน้ำนี่โอ้ ยังแต่ขาดแต่ห้างหลอกพื้นหลอกไผ่เนาะพี่น้องเนาะมาใส่ ให้ความสว่างอยู่บนนี้เนาะ
แม่นพระลงไป
เบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปลงไป
ทางในเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออคักคักคัก
ก็มันก็
แจ๋วแจ๋ว
เขาไม่กันท่านจะว่าเพื่อน
โอ้โหเพิ่นยังบ่ทันได้นะใส่น้ำหากะแล้วเมื่อวานนี่บ่พี่น้องเฮ็ดได้ โอ้ท่อก็ ยังใส่อยู่เนาะ งามหลายงามหลาย โอเคโอเคพี่น้องเด้อ ถ้าทั้งหลอกพื้นหลอกไผ่เพิ่นเนี่ยเนาะยังบ่ได้ใส่ ถ้าเพิ่นใช้หลอกพื้นหลอกไผ่แล้วก็ถือว่า สมบูรณ์เนาะ ใส่จัก ดอกหนึ่งแต่ถึงตัวหน้านี่ก็ถือว่าหุ่งเลยพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยโดยเอ้ามาทางไหนบ่จิตสบายดี
โดยพี่น้องสบายดีสบายดีเนาะ
อ๋อ คือสิปีนหัวปีนนามาบัดนี่
บาสิรอดก่อนพี่น้อง
ว่าสิรอด ว้าวเจ้าบ่ย่านน้ำเกาะเลยระวังเด้อ ได้อยู่ว่าจิตว่าเนาะโดยพี่น้องเอ้ย เจ้า ทำอะไรก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนสิตกบ่มื้อนี้ พี่น้องเอ้ยห้องน้ำเพิ่น ถือว่า งามหลายงามหลาย คักๆ เฮือนก็โมเดิร์นห้องน้ำก็โมเดิร์น
ว่าเฮ็ดหยังดอก
คักๆพี่น้องเอ้ย
เด็กตึกได้
เราบ่ได้ยินเสียง
อีกจัก 2 นาทีเด็กตึกได้
โอ้ เฮ็ดหยังได้บาดนี่ซินี่
เสียงนี่เหรอ
โอ้
ยังบ่เพิ่น
ฮะ
ม่วนใช่ม่วน โอ้เรื่องโทรศัพท์ฮ้อน
ม่วนมื้อนี้เนาะ
โทรศัพท์
โดสบายดีบ่แซนเนาะ
สบายดี
โอ้
ว่าเรื่องโทรศัพท์ฮ้อนบ่เผย
ฮ้อนแฮงดีบ่เผย
โทรศัพท์ฮ้อนบ่ โอ
คันว่ารุ่นข้องบ่แสนนี่บ่ฮ้อนบ่บ่แสน
ฮ้อนคือกัน
โยเนาะคันว่าบ่ฮ้อนนี่เปลี่ยนกันเด้อ
ฮ้อนกันเบิดแหละเนาะ
ฮ้อนฮ้อนคือกันเนาะเพราะว่า
เอาเรื่องโทรศัพท์ฮ้อนบ่ล่ะ
มัน บ่ายเบิ่งก็ฮู้เนาะพี่น้อง
มื้อนี้
มัน
อากาศมันก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้
แฮงมื้อนี้
แม่น เป็นแต่กระบาบมันทั้งรถแน่แล้วก็
ทั้งรถแน่โทรศัพท์เฮาใช้งานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยานอุปกรณ์เนาะ
โอ้
แล้วก็คนพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่น คนก็ฮ้อนคือกัน
คนก็ฮ้อนคือกัน
ฮ้อนหลายอย่างเลยคนนี่เนาะ
เออฮ้อนหลายอย่างวะ
โอ้ฮ้อนหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนหลายอย่างวะ
ถ้าตอนเลข
กระเป๋าก็ฮ้อนคือกัน
กระเป๋าฮ้อนบ่
ฮ้อนได้กระเป๋าก็ค่อย
กระเป๋าข่อยนี่เย็นอยู่แต่ข่อยน่ะฮ้อนเงินเดี๋ยวนี้นะ
เอา
เอาขนาดนั้นกระเป๋าฮ้อนเนาะ
บ่แล้วจับเบิ่งก็เย็นอยู่เนาะ
ว่าเด้
โอ้
สร้างว่าได้เพื่อน
เอาเอาก็เว้าลิ้นเว้าหัวกันนำเด้อเนาะ
พี่น้องเอ้ย หยอกหัวกันไปนับเนาะ
โดย
ถูกทางแม่ตู้เพิ่นก็นั่งอยู่เพิ่นว่าสบายดีนะแม่ตู้เด้อ โดย โดยเห็นหยังเนาะสินึ่งข้าวบ่นี่
นั่งฮ้อน
ฮ้อนบ่
ลีแดด
เออฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันแดดอากาศฮ้อนมื้อนี้ก็ได้
แดดทางพุ่นแล้วก็มาลีพี่แดดทางพี่ลีอยู่พุ่น
โดยโดย โอ้ได้ยินข่าวถามแม่น้องเพชรว่าทั้ง น้องจกเพิ่นบวชบ่
บวช
โอ้แล้วจักมื้อล่ะ
บวชแล้วละ เจ้าคณะเพิ่นพุ่น ยั่วบ่ให้สิก
อ๋อบวชแล้วเพิ่นบ่ง่ายกับเพิ่นแบบฮักแพงเนาะ
โดยเพิ่นบ่ให้สิก
คือว่าแต่ทางอาบ่ก็ขออนุญาตนำเนาะทางน้องจกเพิ่นเป็น คนขยันแต่เป็นตาแพงแต่ก็เฮ็ดเวียกงานเพิ่นก็แบบว่องไวอะนะ
โดย แต่ว่าอัน
แม่น
เรื่องเฮียนหันเพิ่นก็สิให้เฮียนแบบส่วนพวกจัวเพิ่นเว้าเพิ่นสิบ่นี้
โอ้นั่นแหละพี่น้องก็คือว่านึกว่าบวชแล้วบ่ให้เฮียนเนาะต้อง
เพิ่นก็ให้เฮียน
เฮียนอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยอ๋อ ให้เฮียนอยู่ว่าซั่น
โดย
ดีแล้วเนาะ
พวกแม่ชีเพิ่นก็บ่ให้
เฮียนนี่คือมาเฮียนอยู่พี่บ่
บ่จักเพิ่นแล้วจักเพิ่นสิส่งเฮียนบ่อนใดก็สุดแล้วแต่เพิ่นแหละ
โอ้โดยโดยโดย
ก็สิพี่แหล้วคำ
ถ้า
รถเพิ่นแหละ
โอ้
ยามมื้อเช้าก็รถเพิ่นขับไปส่ง
อ๋อเพิ่นมีรถเพิ่นไปส่งอีก
โดยรถเพิ่นสุรถส่วนตัวเพิ่นก็สามคันแล้วอยู่วัด
อ๋ออยู่วัดเนาะ โดยโดยอยู่วัดป่าพี่บ่
ไปใส่โดยวัดป่ายังเดียวเห็นนี่แหละไปใส่ก็เอาไปนำ
อ๋อ โดยโดย ได้ ถือว่าดีแล้วล่ะเนาะทางเพิ่นบวชเพิ่นก็ดีกันพี่น้องเอ้ย
บ่จักสิ ติดหลาย
เพิ่นอยากบวชเป็นจัวแล้วเนาะ
โดย
โดยโดยโดยหาจังใดก็ ค่อยเป็นค่อยไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางไปเรื่อยๆ
แนวมันสิเด็กน้อย
เป็นจังไดห้องนอกห้องน้ำใช้สบายแล้วบ่แม่ตู้บาดนี้
โดยสบายแล้วสาธุ
ภายในเนาะ โดยโดยก็คือถ้าขาดก็คือแบบยามค่ำคืนก็ยังบ่ได้ใช้ไฟไปเนาะ
โดย
ยังมืดอยู่บ่ทันได้ไฟบ่
บ่ทันได้ใช้เด้
เออไฟยังบ่ได้มีเนาะ
บ่ทันได้ใช้ไฟ
อ๋อ
บ่ทันได้ใช้ไฟบ่ทันได้อัน
เพิ่นหากันแล้วแล้ววานนี้บ่
โดยแล้วเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่เนาะ หากันแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้
โอ้
น้ำก็บ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้เจาะ
เอาน้ำทันเจาะบ่ทันได้ใส่เนาะ
โดยเพิ่น
โดยโดยเพิ่นยังสิมาเจาะใส่ให้อยู่บ่
มาแล้วว่ามันบ่ทันแล้วเพิ่นสิบ่มาบ่มาก็บ่เป็นแล้วว่า
มาเนาะ เออแม่นๆแล้วแต่เพิ่นมาพี่น้องเนาะ
ยังบ่แล้ว
จังใดก็ ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮือนก็ไล่แล้วเนาะห้องน้ำก็ไล่แล้วว่าซั่นเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันไปเนาะไปพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นก็มืด ฟ้ามืดพ้นนะทางนั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ เธอดินเพิ่นก็ยังบ่ได้ทันได้เททางใดเนาะ เพิ่นยังสิสะอยู่ว่าพี่น้องสะลงนี่ก็ ถ้าว่ามีเงินเนาะก็ต่อเติมขึ้นครัวออกมานี่ก็ ถือว่าโอ้ เหมาะสมเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้เฮือนของเฮือนครัวกับห้องน้ำก็อยู่พุ่นโอเคเลย แจ๋วเลยแจ๋วเลยเนาะ คักหลายคักหลาย คักหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะ ผ้ากระดังนะพี่น้องเอ้ยฝนสิตกแล้วเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยก็คือซื้อปือ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มา อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าห้องน้ำแม่น้องเพชรเพิ่นก็ถือว่า เสร็จสิ้นหรือว่าสมบูรณ์พี่น้องเนาะพร้อมใช้งาน อย่างสะดวกสบายนะพี่น้องเนาะ ก็ดีมุกดีใจนำแม่น้องเพชรเพิ่นครอบครัวของเพิ่นเนาะก็ถือว่าได้เรือนก็ได้แล้วเนาะก็ ห้องน้ำก็ได้แล้วว่าซั่นเนาะก็ถือว่า พออยู่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นเนาะ ก็คือทางน้องจกหรือว่าจัวจกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บวชอยู่วัดป่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าเพิ่นบวชพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาฮู้ได้มื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอะไรว่าซั่นเนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญเผยเด้อเนาะเพื่อว่าเฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปว่าซั่นเนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้าหรือว่า มื้อต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปต่อไปเนาะไปติดตามกันใหม่ สำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญเผยพร้อมทีมงานเบิดสุขุสุคน ที่เคารพฮักแพง สิได้อันลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อบ๊ายบาย